เดินผิดท่าปวดหลังปวดเข่า ห้า ท่าเดินที่คนไทยทำผิดทุกวัน เดินเป็นกิจกรรมที่เราทำทุกวัน แต่รู้ไหมครับว่าการเดินผิดท่าที่ทำมานานๆ อาจเป็นสาเหตุของอาการปวดหลังปวดเข่าปวดไหล่ และปัญหากระดูกสันหลังเสื่อมก่อนวัย วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า ท่าเดินผิดที่คนไทยทำกันทุกวันโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง เดินก้มหน้ามองพื้นตลอดเวลา นิสัยเดินก้มหน้าเป็นปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้ โดยเฉพาะคนที่เล่นมือถือบ่อย การก้มหน้าเดินทำให้กระดูกคอโค้งผิดปกติ กล้ามเนื้อต้นคอและไหล่ต้องเกร็งตัวเพื่อพยุงศีรษะ ระยะยาวจะทำให้เกิดอาการปวดคอปวดไหล่ และกระดูกคอเสื่อมเร็ว วิธีแก้คือ เดินเงยหน้าขึ้นมอง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรข้างหน้า คางขนานกับพื้นหูอยู่ตรงเหนือไหล่ สอง เดินลากเท้าไม่ยกเท้าให้สูงพอ หลายคนชอบเดินลากเท้า โดยเฉพาะตอนเหนื่อย หรือใส่รองเท้าแตะ การเดินลากเท้าทำให้กล้ามเนื้อขาส่วนหน้าไม่ได้ใช้งาน กล้ามเนื้อก้นและต้นขาหลังต้องทำงานหนักเพื่อชดเชย ส่งผลให้หลังโค้ง และเสี่ยงต่อการล้มหกล้ม นอกจากนี้ยังทำให้รองเท้าสึกไม่เท่ากัน วิธีแก้คือยกเท้าให้สูงพอ เดินเป็นจังหวะ ฝึกเดินเหยียบส้นก่อนแล้วค่อยลงปลายเท้า สาม เดินเร็วเกินไปก้าวยาวๆ คนไทยมักรีบร้อน ชอบเดินเร็วๆก้าวยาวๆ คิดว่าจะถึงเป้าหมายเร็วกว่า แต่การเดินเร็วเกินไปทำให้ร่างกายไม่สมดุล เท้าลงพื้นแรงเกินไป ส่งแรงกระแทกไปที่เข่า สะโพกและกระดูกสันหลัง ระยะยาวอาจทำให้ข้อเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังอักเสบ วิธีที่ถูกคือ เดินปานกลาง ก้าวให้สั้นกว่าความยาวขาเล็กน้อย ให้เท้าลงพื้นเบาๆ สี่ เดินโน้มตัวไปข้างหน้าหรือเอนหลังเกินไป การเดินโน้มตัวไปข้างหน้าเกินไป มักเกิดกับคนที่ท้องหรือหาบของหนัก ส่วนการเอนหลังมักเกิดกับผู้หญิงที่ใส่ส้นสูง ท่าทั้งสองแบบทำให้กระดูกสันหลังโค้งผิดปกติ กล้ามเนื้อหลังและหน้าท้องไม่สมดุล ส่งผลให้ปวดหลังเรื้อรัง วิธีแก้คือ เดินให้ตัวตรง หูอยู่เหนือไหล่ ไหล่อยู่เหนือสะโพก ห้า เดินไม่แกว่งแขนหรือแกว่งไม่เป็นธรรมชาติ หลายคนเดินโดยปล่อยแขนห้อยๆ หรือเกร็งแขนแข็งๆ ไม่แกว่งเป็นธรรมชาติ การไม่แกว่งแขนทำให้การเดินไม่สมดุล ร่างกายต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นชดเชย ทำให้เมื่อยง่าย และเผาผลาญพลังงานไม่เต็มที่ การแกว่งแขนที่ถูกต้องจะช่วยให้เดินสบาย และเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ควรปล่อยแขนแกว่งเป็นธรรมชาติ แขนซ้ายไปข้างหน้าพร้อมขาขวา เคล็ดลับการเดินที่ถูกต้อง เริ่มต้นจากการยืนตรง ผ่อนคลายไหล่ เงยหน้าขึ้น แล้วก้าวเดินเบาๆ แกว่งแขนเป็นธรรมชาติ เดินให้มีจังหวะหายใจสม่ำเสมอ การเดินที่ถูกต้องไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง แต่เป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดที่ทำได้ดีทุกวัน การปรับท่าเดินให้ถูกต้องจะช่วยลดอาการปวดเมื่อย และป้องกันปัญหากระดูกในระยะยาว ลองสังเกตท่าเดินของตัวเองดูนะครับ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ